อืม อ่ะ น้องตั๊กถาม ถามเลยก็ได้นะ น้องนุ่นก็สื่อมาละ หนึ่ง หนึ่งสื่อ แล้วก็ตอบของพี่พักนันไปละ ตอนนี้เป็นของ อ่า ทางน้องตั๊ก กับน้องนุ่น
คือตอนตอนที่เข้าตรงอรูปฌานนะคะแล้วก็เออ เราก็ยังต้องมีสติสัมปชัญญะอยู่ใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามัน เงียบหลุดเข้าภวังค์แล้วเงียบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะตรงฌานเจ็ดที่มันเป็นเป็นหลุมดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นน่ะเราก็ยังต้องรู้สึกตัวอยู่ใช่ไหมคะพี่วัน
อืม ค่ะ อ่า อันนี้ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ตอบให้ดีกว่าเนาะ เรื่องสมาธิ สาธุ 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 พุทธบุตรมีความที่ปฏิบัติและมีความที่เรียกว่ายังไม่แจ่มแจ้งในเรื่องของสมาธิ ในส่วนของ
จะกำหนดได้ ค่ะ
ในส่วนของอรูปสัญญา ในลำดับสาม หรือเรียกว่าอากินจัญญายตนะ ตรงที่เรียกว่าจุดว่างหลุมดำ หรือเรียกว่าไม่มีอะไรเลย สิ่งเหล่านี้พุทธบุตรถามว่าสติสัมปชัญญะยังมีอยู่ใช่ไหม และขอให้พ่อใหญ่ชี้แจงตรงนี้ด้วยเถิดเมตตาด้วยเถิด อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 อิติ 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 เมตตา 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 เพื่อไม่ต้องการให้ลูก ของพ่อโดนพระไตรปิฎกโจมตี การที่จะใช้คำว่าฌานคือการเพ่ง การจดจ่อ การจดจำ การจำได้ สิ่งเหล่านี้ จำเป็นต้องอาศัยสัญญาคือความจำลูกรัก เพราะฉะนั้นในส่วนที่พ่อเน้น รูปปสัญญา หมายถึง การที่เราเพ่ง ในฌานทั้งสี่ลำดับที่ยังเกี่ยวข้อง กับอารมณ์ ห้าอารมณ์ นั่นคืออารมณ์วิตก อารมณ์วิจาร อารมณ์ปิติ อารมณ์สุข และอารมณ์เอกคตารมณ์ คือเป็นหนึ่งอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างเดียว และตรงนี้ เป็นการที่เรานั้น ใช้ในส่วนของรูปสัญญา คือสัญญาจำหมายรู้ ในรูปคือร่างกายลูกรัก อะไรที่ผลิตมาเกี่ยวกับร่างกายที่เราใคร่ควรพิจารณา ถือว่าลูกนั้น ได้ใช้ร่างกายในการจำเพื่อพิจารณาธรรม จากการที่เห็นความสงบและมีการเปลี่ยนแปลงไปของลำดับสมาธิก็ตาม เช่น การที่ลูกนั้นรู้ว่าร่างกายนี้ผลิตลมหายใจออกมา ลูกจึงตามรู้ลมหายใจ เข้าและออก ซึ่งในการตาม รู้ตามลมหายใจนั้น บางช่วงขณะ ลูกนั้นอาจจะเผลอหลุด หรือเรียกว่าสะดุด หรือเรียกว่าเคลื่อน สิ่งที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะออกไปครู่หนึ่ง แสดงว่า ลูกนั้น รู้ว่า แม้แต่ลมหายใจที่รูปร่างผลิตมานี้ บางครั้ง ก็ไม่นิ่ง ไม่คงทน บางทีก็มีสั้น บางทีก็มียาว นี่คือวิปัสสนา นี่คือการที่ลูกนั้นทำสมถะคือสมาธิ การทรงฌาน การทรงฌานนั้นจะใช้ในฝ่ายของ รูปสัญญาลูกรัก ฉะนั้น หลีกเลี่ยงการใช้คำว่าอรูปฌาน เพราะฌานนั้นจะมีแค่สี่ระดับนั่นคือ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน พอเริ่มเป็นอรูป ที่เรียกว่าปสัญญา คือความจำในฝ่ายของอรูป จึงไม่ได้ใช้ฌานในลำดับของสมาธิที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด แต่ใช้เป็นชื่อ สิ่งที่ลูกถาม อากาสานัญจายตนะ คือการกำหนดรู้พิจารณา อากาศเป็นอารมณ์ การที่ลูกเข้าสู่ วิญญาณัญจายตนะ นั่นคือลูกกำหนด วิญญาณนั้น เป็นตัวรับรู้อารมณ์บางครั้งก็ไม่อยู่ในความสุข บางทีก็มีอุเบกขา หรือบางครั้ง การไปรับรู้วิญญาณต่างๆที่พูดคุยกับเรา ดูบางครั้งเขาก็ปิติดี ดูบางครั้งเขาก็ไม่คุย เขาก็เงียบไป และ วิญญาณเหล่านี้มีอยู่เต็มโลกธาตุเพียงแต่จิตเรานั้นต้องสัมผัสกับพลังงานที่สภาวะที่เราอธิษฐาน จึงรู้ว่าวิญญาณมีอยู่เต็มโลกธาตุไม่ใช่แต่มนุษย์โลก มีทั้งเทวดา มีทั้งสิ่งที่เรียกว่าอบายภูมิทั้งสี่ หรือเรียกว่าสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน ยี่สิบชั้นพรหมโลก สิ่งเหล่านี้ เป็นเพราะความรู้ได้รับรู้มาจาก สิ่งที่เรียกว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม และเมื่อถึงสิ่งที่เรียกว่า อรูปสัญญา ลำดับที่สาม หมายถึงการที่ลูกนั้นมีอากินจัญญายตนะคือสุญญตาความว่าง ตัวนี้ถ้าวันหนึ่ง พรหมในฝ่ายที่พิจารณาว่า โลกนี้ไม่มีอะไรเลย ที่เป็นของแท้แน่นอน ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกอย่างในโลกใบนี้ แม้แต่ตัวเราก็ไม่มี ตัวคนสัตว์สิ่งของอื่นก็ไม่มี สิ่งเหล่านี้ ถือว่าอารมณ์สงบแล้ว ใช้วิปัสสนาญาณ เพื่อให้เห็นคำว่าทุกอย่างในสามโลก ไม่มีอะไรคงทนถาวร สุดท้ายเสื่อมสลาย ดับตาย ผุพัง และเสื่อมไป ไม่มีอะไรถาวร มีนิพพานที่เดียวที่ถาวร เมื่อรู้แล้วการมาอยู่ภายใต้ ของการที่เรียกว่าสามโลก หรือในขันธ์ห้าก็ตาม สุดท้ายแล้วไม่เที่ยง ไม่มีอะไรคงทนเหลืออยู่เลย สิ่งเหล่านี้จะทำให้ลูกนั้น รู้ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นบนโลกหรือสามโลก หรือแม้แต่ขันธ์ห้า ย่อมไม่มีสิ่งที่คงทนถาวร สุดท้ายเป็นอนัตตา เป็นสุญญตา เป็นความว่าง สิ่งเหล่านี้ถ้าทำสมาธิ อารมณ์ใดที่เรานั้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับร่างกาย ไม่ได้ดูลมหายใจ ไม่ได้ดูลิ้นปี่ ไม่ได้ดูท้องพองยุบ ไม่ได้ดูอาการของลมเข้าลมออก แต่เรานั้นอาจจะไปยุ่งอยู่กับความไม่มีอะไร ในทุ่งกว้าง หรือการที่เรียกว่าในสิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นแสง เป็นความสงบนิ่ง สิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีคน ไม่มีอากาศ เหมือนโลกนี้สุดท้ายทั้งคนและอากาศนั้น ไม่มีความแปรปรวน สิ่งเหล่านี้เกิดกี่ก็ดับไปเท่าจำนวนนั้น หมายถึงเรานั้นพิจารณาถึงความไม่มีอะไร สิ่งเหล่านี้เป็นอาการของสมาธิในลำดับของอรูปปสัญญาขั้นที่สามลูกรัก ฉะนั้นพื้นฐานแล้ว ลูกทุกคนที่พ่อให้ทำในเรื่องของอุปสมานุสติ คือลูกมีจิตตั้งมั่นในพระนิพพานส่วนนี้ก็กลับได้อยู่แล้ว แต่ถ้าลูกนั้นอยากทรงฤทธิ์ทรงเดชอยากมีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชหรือมีพลังจิต ลูกจะต้องทำความสงบในอายตนะทั้งหกลงพร้อมกับให้ อาการของอารมณ์ที่ยังพัวพันในวิตกวิจารจนถึงปิติและสุขนั้น ให้อยู่ในอารมณ์ที่เรียกว่าอุเบกขา สักแต่ว่าไม่มีอะไร ซึ่งถ้าสักแต่ว่าไม่มีอะไรแต่ลูกยังใช้ใจตัวรู้ในการสังเกตลมหายใจในรูปร่าง ถือว่าลูกนั้นอยู่ในจตุตฌาน แต่ถ้าลูกมีอารมณ์ที่เรียกว่าสงบนิ่ง เย็นไม่เห็นอะไรและสักแต่ว่าไม่มีอะไร ให้มาปรากฏมีหลุมดำสุญญตาสิ่งเหล่านี้เป็นสมาธิของฝ่ายที่บนโลกนี้จักรวาลนี้ไม่มีอะไรเลย สุดท้าย สิ่งที่เรียกว่าสามโลก เกิดกี่คนสัตว์ก็ตาม แม้แต่สิ่งที่สร้างมาก็ตามสุดท้าย จะไม่เหลือตัวตนที่แท้จริง นี่คือการที่เรียกว่ามีปัญญาฉลาด และเมื่อเห็นอาการของการที่อารมณ์จิตเกิดขึ้น และวิปัสสนาด้วยตัวเขาเองว่า แม้แต่จิตที่พิจารณาสุดท้ายก็ปล่อยวาง ก็ไม่มีอะไรเลย ขันธ์ห้านี้ก็ไม่เป็นเรา ไม่เป็นของของเรา ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา คนสัตว์สิ่งของไม่มีอะไรเป็นถาวรเลย ตรงนี้ถือว่าอารมณ์ของสมาธิและเกิดอารมณ์วิปัสสนา สิ่งเหล่านี้คืออำนาจของสมาธิในลำดับของอากินจัญญายตนะลูกรัก หวังว่าลูกคงเข้าใจว่าถ้าการเพ่งหรือฌานให้ใช้ในลำดับของคำว่ารูปสัญญา นั่นคือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน แต่เมื่อไหร่ที่ไม่ให้ใช้คำว่าฌาน จะไม่มีฌานต่อข้างหลัง นั่นคือเป็นอรูปสัญญา จึงใช้คำว่า อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ และลำดับเก้า คือสิ่งที่เรียกว่าการเข้านิโรธสมาบัตินั่นเอง หรือเรียกว่าสัญญาเวทยิตตนิโรธลูกรัก ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้ลูกนั้นจำสิ่งใหม่เข้าไปเพื่อไม่ให้สิ่งที่เคยชินคุ้นชิน เพื่อที่จะแยกออกระหว่าง รูปสัญญาและอรูปสัญญา ฌานสมบัตินั้นพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า จึงต่อท้าย ของ สมาธิลำดับที่หนึ่งถึงสี่ว่าฌาน แต่สำหรับสมาธิลำดับที่ห้าถึงแปด ท่านไม่ใช้คำว่าฌาน เป็นเพราะว่าในอารมณ์ของตรงนั้นไม่ใช่อารมณ์ที่เกี่ยวกับการต้องเพ่งพิจารณารูปร่างหรือจดจ่อจดจำ แต่เป็นสภาวธรรมและอารมณ์สงบที่เกิดขึ้นในขณะที่เรานั้นได้ไปรับรู้อารมณ์ในเรื่องของการเกิดการดับหรือการที่เรียกว่า ไม่มีอะไรเลย ในสิ่งที่เป็นสามโลกให้เห็นเป็นตัวตนแท้จริงถาวร สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่พิจารณา และเลือกพระนิพพาน ถ้าอยู่ในอารมณ์เหล่านั้นจะไปเป็นรูป จะไปเป็นอรูปพรหมหรือสิ่งที่เรียกว่าพรหมในส่วนไม่มีรูปร่างในชั้นที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ซึ่งเรียกตามชั้นอรูปพรหมนั่นเอง รักลูกเจริญพร สาธุการที่มีความ ให้แจ่มแจ้งในธรรมและในวันนี้ ถือว่าตัวปัญญาเมื่อไปสูงแล้วอะไรที่ปฏิบัติแล้วเราติดขัด สามารถถามพ่อได้ลูกรักเจริญพรรักลูก สาธุ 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 น้องอมรมาศ อ่า มีอะไรให้อธิบายเพิ่มหรือว่ามีอะไรที่แบบจะถามเพิ่มมีไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะพี่วันขอบพระคุณพี่วันแล้วก็น้อมกราบแทบทักฝ่าพระบาทพ่อใหญ่ด้วยเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุนะ ทำให้พี่วันกระจ่างแจ้งด้วยในคำถามของน้องนะคะ เพราะตัวพี่วันเองก็ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าท่านแยกคำว่าฌานให้ใช้ส่วนของรูปและ คำว่านะคะ ชื่อของสมาธิ ลำดับที่ห้าถึงแปดไม่ให้ต่อด้วยฌาน เพราะมันเป็นเรื่องของการที่กำหนดนะคะ ในการที่จะให้มีสัญญาในการที่มีอารมณ์ในเฉพาะของนะคะ แต่ละสมาธิตรงนั้นนะคะ แล้วก็จะได้คำตอบให้กับน้องในเรื่องของอากินจัญญายตนะนะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ พี่วันก็ต้องขออนุญาตนะคะ พักเข้าห้องน้ำสักสองนาทีหรือสามนาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ที่บางที เอ๊ะ ทำไมคิดได้เนาะ เก่ง <laughs> เก่ง มีปัญญานะคะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ